ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเจอกันอีกแล้ว รู้อะไรไม่รู้เท่ารู้วิชาใช่ไหม <laughs> มาอีกแล้วนะวันนี้ พาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ล่ำมาให้เพื่อนๆชมเนื้อดินสอพองนะ เนื้อดินสอพอง <laughs> สวยจริงๆนะเพื่อนๆนะนะ ให้เพื่อนๆมาได้ดูกันอีกแล้ววันนี้นะ เราจะได้ดูตำหนิว่ามีที่ไหนอะไรตรงไหนกันมั่งนะเพื่อนๆนะ นะ เจดีย์ร่ำก็คือนะดีนะคำโบราณเขาเขาเขาตะเตรียมไว้แล้วว่าทำอะไรก็ดีกิจการงานใดก็ดีเดินทางไปไหนก็ดีอะไรมันก็ดีไปหมดนะ ร่ำก็คือร่ำใหญ่โต โตร่ำใหญ่บึก <laughs> กิจการอันใดมันก็ร่ำก็ใหญ่ร่ำร่ำรวยรวย <laughs> ซื้อหวยก็เปรียบเสมือนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> จะให้เพื่อนๆดูกันเลยนะเดี๋ยวจะเพื่อนๆจะว่าแหมมาแล้วก็พูดมากเชียวนะ งวดที่แล้วให้เพื่อนๆดู นะข้อที่เจ็ดข้อที่แปดแล้วนะจุดที่เจ็ดจุดที่แปดไปแล้วนะ นะงวดนี้ ก็จะให้เพื่อนๆดู เป็นที่สังเกตนะ เรามาสังเกตการดูว่าพระสมเด็จเจดีย์ร่ำเนี่ยนะมีตำหนิตรงไหนบ้างนะที่เพื่อนๆดูนะที่ ที่ที่เราดูเนี่ยมันก็มีตำหนิแบบที่เราพูดมานะ เอาเป็นอันที่ที่แปดนะเพื่อนๆนะจุดที่แปดนะ ไหล่ด้านขวาขององค์พระเนี่ยนะจะใหญ่ ล่ำเหมือนคนเล่นกล้ามนะจะใหญ่กว่าฝั่งซ้ายนะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะฝั่งนี้ฝั่งขวานะ ฝั่งนี้ใหญ่นะใหญ่แต่ซอกแขนนี้จะจะเล็กนะเล็กแคบนะ เล็กแคบตื้นนะ เนี่ยฝั่งเนี้ยเล็กแคบตื้นแต่แต่แขนเนี่ย แขนไหล่เนี่ย จะล่ำใหญ่นะเดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ครับส่องให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมฮะเห็นไหม ใหญ่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ใหญ่ เห็นไหม อืม เหมือนคนเล่นกล้ามนะนักกล้ามนะนักมวย นักรบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ด้านด้านซ้ายเพื่อนเนี่ยนะเล็ก นะเล็กเล็กกิ่วกิ่ว นะ เล็กเล็กเห็นไหมคอดเห็นไหม ด้านขวาเนี่ยจะใหญ่ล่ำนะ เนี่ยดูพระเศียรดูพระเศียรดูพระเกศนะ เกศจะเอ็นไปด้านซ้ายอ่ะบอกให้เพื่อนๆไปแล้วนะ นะบอกให้เพื่อนๆไปแล้วนะ ดูซอกแขนนะซอกแขนนะซอกแขนนะ ซอกแขนจะดิ่งออกมาเลยนะเหมือนเหมือนเขาเอาลูกดิ่งมาดิ่งตรง เคารพธงชาติยืนตรง <laughs> แขนนะนะแขนจะยืนตรง <laughs> นะ ส่องให้เพื่อนๆดูแล้วนะ แขนจะทิ้งดิ่งลงมาเลยนะเพื่อนๆนะ แขนนะนะแขนนะนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมตรงดิ่งเลยไม่มีโค้งไม่มีคดไม่มีงอตรงไหนเลยนะช่วงแขนนะช่วงกล้ามแขนนะกล้ามแขนนะนะเห็นไหมสองฝั่งเลยนะ สองฝั่งเลยเนี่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 ยสองฝั่งเลยนะจะทิ้งดิ่งลงไปเลยนะจะไม่คดไม่งอไม่โกงไม่โค้งไปตรงไหนเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆดูดีๆนะแขนนะแขนแขนแขน <laughs> เห็นไหมทิ้งดิ่งตรงลงไปเลยเนี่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 ยเห็นไหมเอาไม้บรรทัดมาวัดตรงดิ่งเลยเหมือนกับเอาเหมือนกับเอาลูกดิ่งมาดิ่งเลยนะ อ่ะข้อต่อไป เออเพื่อนๆถามมาหลายคนแล้วนะว่าโอ้ เนี่ยเห็นในภาพแล้วองค์ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโอ้ จะไปหากรอบใส่ที่ไหนไม่ใหญ่เนี่ยจะเปรียบเทียบให้เพื่อนดูเนี่ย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 พิมพ์พระประธานนะนี่ซุ้มหวายพิมพ์พระประธานพิมพ์ที่หนึ่งนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่พิมพ์ที่หนึ่งนะเนี่ยเนี่ยพิมพ์ที่หนึ่งเห็นไหม เล็กกว่าองค์ที่หนึ่งอีกพิมพ์ที่หนึ่งอีกเนี่ยเนี่ยพิมพ์เจดีย์ล่ำเนี่ยเห็นไหมวัดให้เพื่อนๆดูนะ เล็กกว่าอีกนะเล็กกว่าอีกเนี่ยเล็กกว่าตั้งเยอะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยวัดให้เพื่อนๆดูเนี่ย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 ความสูงนะความกว้างก็วัดไปแล้วนะนี่ความสูงความกว้างนะเล็กกว่าเนี่ยเนี่ยเวลาดูในภาพถ่ายเพื่อนๆดูนะองค์ใหญ่ <laughs> เพราะเขาเป็นเจดีย์ล่ำดูตรงไหนมันก็ล่ำบึก <laughs> ดูตรงไหนก็ล่ำบึก <laughs> นะเนี่ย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 ให้เพื่อนๆดูเปรียบเทียบกันดูนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจเห็นไหม เนี่ยองค์เล็กกว่าพิมพ์พระประธานองค์พิมพ์ที่หนึ่งชุมหวายอีกเห็นไหมเพื่อนๆเห็นแล้วนะเพื่อนเข้าใจแล้วนะเออองค์ที่หนึ่งลุงเขาทำมาไม่ได้ทำเนี่ยเอาเอาเอาอีกพิมพ์มามามาวัดให้ดูก็ได้อ่ะนี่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 เห็นไหมเล็กกว่านะเนี่ยเนี่ยเล็กกว่าเห็นไหมเออเนี่ยอืมเนี่ยทำทำทำให้ดูแล้วนะ เนี่ยเล็กกว่านะ อืมเอามาให้ดูแล้วเนี่ยสวยงามตระการตา นะ ขี้ตะไคร่ขี้ตะไคร่ เออบอกเพื่อนๆไปแล้วว่ารุ่นนี้มีเหล็กไหลนะ เหล็กไหลสารพัดเลยนี่เหล็กไหลเพลินเนี่ยลงเหล็กไหลปีกแมงทับ สวยงามตระการตาลองไปเลี้ยงดูแล้วเลี้ยงตอนคืนใต้แสงจันทร์สวยงามระยิบระยับเนี่ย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 ปีกแมงทับไม่เหล็กไหลเป็นยังไงนะอย่างเงี้ยอ่ะบางคนไม่รู้ไม่เห็นนะนี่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 เดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆดูนะส่องให้เพื่อนดูนะเนี่ยเหล็กไหลนะนี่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  นี่นี่นี่เหล็กไหล เห็นไหมเนี่ยเหล็กไหลนะ เนี่ยรุ่นนี้มีเหล็กไหลเยอะเลยนะ เหล็กไหลสายรุ้งเนี่ยนะโอ้โหสวย ต้องดูตอนสิบห้าค่ำแปดค่ำนะเลี้ยงด้วยพัดเท น้ำผึ้งนะหยดหนึ่งหยดนะให้เพื่อนดูแล้วจะเห็น นะ พุทธังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังนั่นแหละ ธัมมังสิทธิประทานสิทธิอะไรก็ว่าไปนะว่าในสิ่งที่ดีดีดีอยากจะมองอยากจะเห็นนั่น เดี๋ยวเขามองเห็นระยิบระยับเต็มไปหมดเลย เนี่ยเออไปยัดในปากปลาช่อนดูนะเอามีดฟันเลยไม่เข้า <laughs> ทำมาแล้ว ทำมาแล้วลองมาแล้วเนี่ยฟันเลย ผลมีดคมๆฟันครับโอ้โหขาดไหมจักแงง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 แงไม่เป็นไร <laughs> ตลกดีนะทำไปเรื่อยๆทำเล่นๆไม่ทำจริงจังนะแต่ฟันไม่เข้าจริงเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดินสอพองนะเนี่ย หลวงพ่อ เนี่ยท่านสมเด็จเนี่ย ท่านทำเอาไว้รุ่นเนี่ยพิเศษเลยเอาดินมาปั้นนะเดี๋ยวลองคิดดูดิโอ้โหศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน เนี่ยดูฐานดูฐานดูฐานนะเดี๋ยวดูเป็นอย่างๆไปนะ อ่ะให้เพื่อนๆดูต่อไปนะ นะนั่งนั่งขัดสมาธินะ ฐานที่หนึ่งนี่ก็จะไม่มีเส้นอาสนะนะเพื่อนนะเพื่อนๆดูนะเนี่ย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 เส้นอาสนะเนี่ยไม่มีนะ พิมพ์ล่ำเนี่ยไม่มีนะเจดีย์ล่ำเนี่ยถ้ามีแล้วจบเลยนะ <laughs> ถ้ามีเราวิ่งหนีแล้วตัวใครตัวมันเลยเนี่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 ยคุณเพื่อนส่องดูนะตรงเนี้ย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 ส่องดูนะเพื่อนเพื่อนมีกล้องนำกล้องมาส่องดูเลยไม่มีเส้นอาสนะ <laughs> ไม่มีเส้นอาสนะ นะเพื่อนดูนะเดี๋ยวเพื่อนบอกโอ้ ลุงนี่โม โมจริงๆนะส่องให้ดูเลยเนี่ยไม่มีนะ นะองค์ไหนองค์ไหนก็ไม่มี นะเนี่ยส่องดู ฐานชั้นที่หนึ่ง นะ ฐานชั้นที่หนึ่งเห็นไหมไม่มี ไม่มีเนื้อเกินไม่มีเส้นอาสนะเลยเนี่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 ยส่องไปแล้วไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลยเห็นแต่เหว เห็นแต่เหว <laughs> โอ้ยไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ซอกฐานนะนะซอกฐานเนี่ยนะให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยซอกเนี่ยนะจะมีหลุมนะหนึ่งหลุมเห็นไหม ตรงใต้ตรงใต้เท้าเนี่ยหนึ่งหลุมแล้วตรงกลางอีกหนึ่งหลุมเห็นไหมเป็นแอ่งอ่ะเป็นแอ่งหนึ่งหลุม ตรงกลางอีกหนึ่งหลุมแล้วก็ริมนี่อีกหนึ่งหลุมเป็นสามหลุมนะสามแอ่งนะ นะบนฐานที่หนึ่งเนี่ยฐานเขียงเนี่ยจะมีหลุมมีแอ่งอยู่สามแอ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมเป็นแอ่งนะหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสองตรงกลางเห็นไหมแล้วก็สามริมนี้เห็นไหม เห็นไหมสามหลุมนะสามแอ่งนะต่อไปก็ฐานสิงห์ตรงกลางแล้วเนี่ย ฐานสิงห์ก็จะเทลาดเอียงลงมาทางด้านซ้ายขององค์พระเห็นไหม เทลาดเอียง มาทางด้านซ้ายขององค์พระเห็นไหม โอ้ยดูซอกแขนดูซอกแขนตรงดิ่งเลยนะตรงดิ่งจะไม่มีโค้งไม่งอเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อนะบอกแล้วไม่เชื่อไม่ตรงปิ้งต้องไปที่เล้งนาฬิกา <laughs> ตรงไม่ตรงเพื่อนๆดู นะดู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 แอ่งตรงกลางเห็นชัดเจ้าเลยนะบนฐานที่หนึ่งที่หนึ่งสามแอ่งนะแล้วก็ฐานสิงห์ก็จะเทลาดเอียง ลงมาด้านซ้ายสไลเดอร์แวบแวบมันเด็กเล่นสไลเดอร์ <laughs> ชอบใจกันใหญ่เลยเนี่ยนะลาดเอียงลงมานะ นะ นะต่อไปต่อไป นะ ฐานหมอนนะฐานสุดท้ายเนี่ยนะ ให้เพื่อนดูนะ เนี่ยฐานหมอนเนี่ยนะ จะจะจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่นี่ใช้มามั่งอะไรมั่งก็ออกกลมๆละนะ ตรงนี้ก็จะเฉียงนิดๆฝั่งนี้ก็จะห่างซุ้มหน่อยนึง ก็จะไม่ค่อยชิดซุ้มเท่าไหร่นะ แต่ด้านด้านซ้ายเนี่ยจะชิดบางองค์ก็ชนเลยก็มี มันอยู่ที่ดินกดนะบางบางองค์อ่ะ กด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 พิมพ์เสร็จแล้วก็แกะออกมาบางที ดินมันเป็นดินสอพองอ่ะนะ บางทีอาจจะชนซุ้มก็มีไม่ชนก็มีแต่ชิดด้านเนี้ย ด้านซ้ายเนี่ยจะชิดนะ ตรงนี้ก็จะห่างหน่อยหนึ่งนะ นี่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 ตรงใต้ใต้ฐานข้างล่างเนี่ยนะช่องใต้ฐานข้างล่างเนี่ยจะห่างแต่มาทางนี้ก็จะชิดเหมือนกัน ชิด ใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ห่างชิดห่างชิดแบบเนี้ยนะให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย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 นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ข้างนี้ก็จะชิดซุ้มนะ นะ นะ นะชิดซุ้มโอ้ดูมวลสารดู ดูเหล็กไหลเนี่ยแปลงร่างเป็นสีขาวอีกแล้วนะ นี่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 เห็นไหมนี่นี่เหล็กไหลเพลิงนี่นี่นี่ประกายเพลิงออกมาเนี่ย นะเห็นเขาเขาแสดงอิทธิฤทธิ์นะ อิทธิฤทธิ์นะเห็นไหมจะชิดซุ้มนะฐานเนี่ยนะชิดซุ้มด้านด้านด้านล่างด้านข้างนะแต่ข้างนี้จะห่างนะห่างซุ้มข้างนี้ก็จะห่างซุ้มนะ นะจะไม่แหลมเท่าไหร่นะ ว่าตรงเป็นดินสอพองนะพิมพ์เนี้ยเป็นดินสอพองนะกดออกมาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่เหมือนปูนเปลือกหอยนะถ้าปูนเปลือกหอยนี่จะกดออกมาจะสวยงามตะการตาแต่ดินพิมพ์เนี้ยจะเป็น ดินสอพองนะตอนนี้จะกลายเป็นกระดูกแล้วเห็นไหมเพื่อนนะจะออกสีขาวๆแล้วเห็นไหม นะเนี่ยจะออกเป็นขาวๆเป็นกระเป็นเป็นกระดูกงาช้างแล้วนะเนี่ยพอจะเป็นกระดูกงาช้างเสร็จแล้วก็ นะ ก็จะเป็นหินพอเป็นหินเสร็จมันอยู่ที่การเก็บ การเก็บ เก็บตู้เทปเก็บ ห้องแอร์สมัยก่อนมีแต่หลังคาหลังคาสังกะสีอะไรเงี้ยนะแต่สมัยเนี้ยมันมันอยู่ที่การเก็บนะเก็บเก็บรักษานะ เนี่ยมันไปชนกันที่ ตอนนี้เป็นดินพอดินเสร็จก็จะเป็นกระดูกพอเป็นกระดูกเสร็จก็จะเป็นหินพอเป็นหินก็จะเจอเชื้อราหลุดลุ่ยไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนสักอย่างนะเหมือนกับเชื้อโรคเชื้อรานะเชื้อโรคเชื้อราโควิดอะไรเงี้ย <laughs> ที่มาตอนแรกๆเรากลัวกันแล้วนะกลัวเกิด ขึ้น ตั้ง อยู่แล้วก็ดับไปนะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเหมือนพระนั้นว่านะ เนี่ยสวยงามตระการตา นะเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อแกทำด้วยมือจริงเนี่ยทำด้วยมือ นี่ Make in Thailand <laughs> ฝรั่งเห็นฝรั่งกลัวเลยนี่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 เหล็กไหลเพลิงนี่นี่นี่เหล็กไหลเพลิงขนาดนี้ยังไม่หลุดออกไปเลยนี่เจ็ดค่ำแปดค่ำสิบห้าค่ำระยิบระยับอืมนี่จะให้เห็นเห็นเป็นเป็นนี่เห็นตัวจริงนี่ตัวจริงเสียงจริง <laughs> นี่ตัวจริงเสียงจริงนี่อยากให้เพื่อนๆเห็นเห็นจริงๆวันนี้เห็นจริงๆเนี่ยนี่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 แมงทับ <laughs> เนี่ยเหล็กไหลแมงทับอืเห็นจริงๆเห็นจริงๆเห็นไหมเห็นแล้วเฉยไว้มวลสารเห็นไหมมวลสารด้านหลังเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นมวลสารไหม เนี่ยคือมวลสารของสมเด็จท่าน นะเอามาใส่มาให้พวกเราได้ชมได้เห็นได้คุ้มครองปลดปะ นะคุ้มครองภัยปกป้องนะปกป้องคุ้มครองภัยทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากโรคโควิดโรคหาอะไรเหี่ยวอะไรทั้งหลาย นะให้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยเห็นไหม สวยนี่นี่นี่จะเป็นหินแล้วเห็นไหมประกายหินแคลไซต์ออกมาแล้วเห็นไหมแคลไซต์ออกมาแล้วเงาเงา นี่คือแคลไซต์นะเพื่อนนะ นี่ดูสวยงาม นี่ดูดูดูสวยงามนี่ขนาดเป็นดินดินสอพองนี่นี่ดินสอพอง นี่ดินสอพองนะเนี่ยเนี่ยดินสอพองทำด้วยดินสอพอง เนี่ยเจดีย์ล่ำทำอะไรก็ล่ำ ใหญ่โตมโหฬาร นะใครเห็นใครใครก็อยากได้ใครเห็นใครก็อยากครองเนี่ย เนี่ยหา กันไม่รู้จะหายังไงนะให้เพื่อนๆดูนะครับนะ มิน่านะเขาว่ากันว่า วัดระฆังมี ใช่ไหม บางขุนพรหมก็ต้องมีเห็นไหม <laughs> มันเป็นอย่างนี้เอง มันเป็นอย่างนี้เองเป็นตั้งแต่เกิด <laughs> นะเป็นตั้งแต่เกิดเมื่อก่อนบอกเอ้ยไปไหนมาวะบางขุนพรหมมาเข่ามึงห้อยยกถ้าเดิน ยกขาขึ้นสูงหน่อยทีวะ <laughs> คุยกันไปตามภาษาเรื่องภาษา ตามภาษาผู้ชายผู้ชายนะ เฮ้ยไปไหนมาวะบางขุนพรหม แหมมึงเดี๋ยวกูแข่ง วิ่งแข่งร้อยเมตรทำไมซะ <laughs> พนันกัน <laughs> ร้อยกูเอาบาทเดียว <laughs> มึงวิ่งตามกูไม่ทันแน่นอนเพราะมึงไปบังขุนพรหมอะไรมันนี้ นะ ว่ากันสนุกสนุกไปวันๆนะยุคโควิดอย่าไปเครียดอะไรกันมากมายนะ เนี่ยเราเลยก็ชวนมาดูพระดูพระกันแล้วนะ เพื่อนๆก็ได้หลายวิชาไปแล้วนะดูเนี่ยเสร็จแล้วนะ เนี่ยเนี่ยถึงจะปิดทองล่องธาตุแบบไหนนะเนี่ยเพื่อนๆดูอย่าลืมดูตรงนี้นะท้ายสุด ขององค์พระใต้ซุ้มเนี่ยนะต้องต่ำกว่าซุ้มหวายนะอย่าให้สูงกว่าซุ้มหวายขึ้นมา ถึงเขาจะปิดทองล่องธาตุแบบไหนเนี่ยให้เพื่อนสังเกตดูนะ นะแบบพิมพ์ไหน พิมพ์อะไร อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้มองเห็นชัดสวยงามไม่ต้องไปลอกออกนะเสียธรรมชาติหมดกว่าเขาจะทำมาได้องค์โอ้ เสียหายหมดเลยเก็บไว้เถอะไม่ต้องไปลอกดูหรอกนะ เนี่ยฟังฟังแล้วก็ฟังฟังแล้วก็ไปฝึกดู นี่ไม่ต้องไปลอกออกนะถ้าเขาทำมาดีแล้วคือว่าเขาทำดีแล้วเราอย่าไปทำลายเลยเราอนุรักษ์กันไว้นะ ของอนุรักษ์กันไว้ไว้ให้ลูกให้หลานดูวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอกราบสวัสดีครับ นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะสวัสดีครับอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีชัย สบายสบายสวัสดีครับ